ฟุกแชร์แล้วใช่ไหมไพ่อยากบอกอะไร
กดแชร์แล้วของขวัญเป็นค่าครู และพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงค่ะ
ไพ่บอกว่าเจ้าจะโชคดีช่วงนี้
ถามได้คนละหนึ่งข้อนะคะ
ถ้าถามว่าว่าไพ่อยากบอกอะไรบอกว่าโชคดีช่วงนี้แค่นั้นแหละ ก็พอมีโชคอยู่มั่งแต่นิดๆหน่อยๆ
ยี่สิบสองมกราคมใหม่
คนคุยต่างด้าว หายไป อะไร แล้วแชร์ยังอ่ะ ยังไม่ได้แชร์เลยเหรอ ใหม่ใหม่แชร์ยังยังไม่ได้แชร์ใหม่แชร์ยัง ใหม่แชร์ยัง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  ใหม่แชร์ยังใหม่แชร์ยัง
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามได้เลยนะคะ คนละหนึ่งข้อค่ะ เคาะใจเคาะจอเป็น
อ้าว ขึ้นลงเร็วใหม่
เอ่อ กดแชร์กดของขวัญเป็นค่าครูนะคะ
ใหม่แชร์ยังใหม่ยังไม่ได้แชร์เลยเนี่ย ใหม่ยังไม่ได้แชร์เลย เอ้า ใหม่ใหม่ยังไม่ได้แชร์เลยถูกใจอย่างเดียวขอผู้แชร์แล้วกันใหม่เอ้ย นะเออ ใหม่แชร์ก่อนไปแชร์ก่อน พอถามเข้ามาเสร็จแล้วก็หายไปเลย
ใครแชร์ได้แล้วน่ะ
คือเนี่ยเขาแชร์ให้แต่ใหม่ยังไม่ได้แชร์ใหม่คนที่ถามอะนะคนคุยต่างด้าวอะ เนี่ยคนเนี้ยเขายังไม่ได้แชร์ให้เราเลย
เออ
ยังไม่ได้แชร์ถามลอยเฉยผ่านไปอืม นะนะแชร์ยัง นะแชร์ยัง นะแชร์แล้วนะนะให้หัวใจส้มมานะช่วงนี้จะได้งานใหม่ไหม ไหมครับ ยังไม่ได้อะถ้าได้ก็เหมือนกับงานมีเรื่องไม่ถูกใจ ถ้าแชร์แล้วก็ต้องแชร์ก็ต้องเห็นผู้แชร์ก่อนแล้วแชร์มันต้องเห็นภายในสองบรรทัดแต่คุณทิ้งยาวเลยอ่ะ ผมบอกแล้วให้ผมเห็นภายในสองบรรทัดส่วนใหญ่ผมจะให้แชร์เห็นภายในสองบรรทัดก่อน ให้เห็นผู้แชร์ก่อนเอาจริงๆนะให้เห็นต่อหน้ากันเนี่ยแหละนะเพราะผมดูตูดูตั้งแต่บนยันล่างล่างยันบนก็ไม่เห็นมันมีผู้แชร์ขึ้นเนี่ยคุณมาแชร์เอาข้างล่างเลยอ่ะทิ้งเลยยาวเลยอ่ะเนี่ยดูดิ คุณมาแชร์เอาตรงข้างล่างเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยมาแชร์เอาข้างล่างเลยบอกให้แชร์ผมจะเห็นผมจะเห็นแค่สองบรรทัดนะผมจะไม่ย้อนดูขึ้นไปขึ้นมาแล้วนะเอาทิ้งเลยนะ โอ้เรื่องการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะแชร์แล้วใช่ไหมโอ้อืม การเงินคุณระวังโดนหลอกโดนโกงโดนขโมยเอาแค่นี้แหละ
เขาหัวเราะแล้วเขาบอกว่าแชร์แล้ว
คือเขาทิ้งยาวไงแล้วเขาทิ้งไปมันหลายบรรทัดน่ะแล้วผมไม่เห็นน่ะผมบอกแล้วให้เห็นภายในสองบรรทัดแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแล้วก็เห็นผู้แชร์ไม่ได้ทิ้งยาวพอทิ้งยาวแล้วผมไม่กลับไปดูแล้วไงเพราะว่ามันยาว มันตั้งกี่สิบบรรทัดลงมา แล้วผมจะรู้ไหมล่ะเออถามแล้วก็ทิ้งยาวผมอ่ะ อ่ะ
อาจารย์ท็อปหมายถึง